ค่ะ โฟ โฟครับ โฟครับ อย่าเฮ็ดแบบนี้ครับ เจ็บครับโฟ สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ อุ๊ย โฟ อย่าเฮ็ดครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ เนาะ เมื่อกี้น้องโฟนอนแล้วเด้ค่ะ ก็เลยว่าจะ เอ้ย โฟอย่าเฮ็ดครับ โฟเจ็บครับ เจ็บ อยู่ไผอยู่มันได้บ่ <laughs> อย่าเฮ็ดครับ อย่าเฮ็ด โฟครับ บรรยากาศสวน โอ้ย เบิ่งนะคะ กวน กวน กวนค่ะ ถ่ายบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆ ช่วงค่ำแลง ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ว่าจะนั่งเล่นนำน้องค่ะ เงียบๆ อย่าเฮ็ดครับ คือสิบ่ได้แบบคุยกันดีดอกเนาะ นั่น ดื้อบ่คักค่ะ <laughs> อยู่หลังสวนน้อยๆ ตกดิน ตะวันค่ำลง มือจกถุงและย่างเลาะบ้าน <laughs> เริ่มมืดแล้ว อาจจะเอางัวเข้าคอกแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี่ มื้อนี้ให้น้องโฟ มื้อนี้ให้น้องโฟนอนข้างๆ เถียง <laughs> เอาน้องมานั่งเล่นนี่ก็เลยแบบ มันเป็นบรรยากาศแบบฮีลใจ ก็เลยหยิบขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องนั่งเล่นนำกันนะคะ เสียงห่าน เสียงห่านอยากเข้าคอกแล้วค่ะ <laughs> เป็ดน้องนี่ดา ใช้ชีวิตช้าๆ ลงจักหน่อยแหน่ พุ้นน่ะ ตะเว็นกำลังตกดินพุ้นแหล้ว นอนแล้วค่ะ นอนเล่นแล้ว โฟครับ อรุณก็อยากเล่นนำอ้าย <laughs> เกิบคีบเก่าๆ กางเกงขาดเข่า เสื้อแถมน้ำปุ๋ย <laughs> มักกวนแท้เด้นี่ ปุยลุย ออกทางผู้ให้ โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อ้ายมาทัก อยากฮู้จักกัน อ้ายเอ๋ย หัวใจน้องหวั่น ฮู้โตสำคัญบ่พอ เว้ากะเว้าเนาะ อ้ายคนผู้หล่อ ไผเห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคัก เขียนให้ความฮัก ไกลคักกะด้อ เลี้ยงวัวเฮ็ดสวนเฮ็ดฮั้ว เหมือนว่านอนแล้วนั่นน่ะ ฟอ <laughs> เมื่อกี้นี่กวนนิดาเด้ โอ้ มื้อนี้นิดาให้น้องนอนเล่นข้างๆ เถียง โอ้ย อยากใช้ชีวิตช้าๆ จักหน่อยแหน่ <laughs> บ่คิดว่าจะใหญ่ปานนี้เนาะ คิดเห็นตอนที่น้องคลอดใหม่ๆ อะ บ่คิดว่าจะใหญ่ปานนี้นะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่มด <laughs> เออ หัวฟูคิดถึงจัง สวัสดีค่ะ <laughs> นิดาบ่ได้เข้าเพจโดนแล้ว ก็เลยลอง ตอนแรกนั่งเล่น <laughs> นั่งเล่นกับน้อง ทักทายยามเย็นครับผม ทำอะไรเอ่ย ทำงานอยู่หรือเปล่า หึ บักน้องโฟน่ารักดี สั่งมาลงสนแนมกาเป็นหง ฮักกันไทบ้านก็พอ เว้าพื้นโป่งโป่งน้อง <laughs> มื้อนี้ดื้อบักคักเลยค่ะ พี่โฟน่ะ มื้อนี้นิดาบ่เกี่ยวหญ้าให้เลย แฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อก บ่ให้น้องออกไปฮักผู้ใด มาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าไฮ่ กินดองลาไก่ <laughs> อารมณ์ดีคัก <laughs> อยากอยู่เงียบๆ นั่งเงียบๆ จักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นิดาบ่ได้เข้ามาโดนบักคักเลยได๋ นี่ มื้อนี้บ่เกี่ยวหญ้าให้เลยค่ะ ผูกใส่สระเลยมื้อเนี่ย คร้าน มื้อนี้ปลูกต้นไม้เบิดมื้อเลย ปล่อย มื้ออื่นน่าจะแล้วนะ ทักอยากฮู้จักกัน อ้ายเอ๋ย หัวใจน้องหวั่น ฮู้โตสำคัญบ่พอ เว้ากะเว้าเนาะ อ้ายคนผู้หล่อ ไผเห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคัก เขียนให้ความฮัก ไกลคักกะด้อ เช้าค่ำเลี้ยงวัว เฮ็ดสวนเฮ็ดฮั้ว ฝันพ้อยอ คือต่อ ไม่ใช่ครับ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นอ่องหลอง บ่แม่นอ่องหลองค่ะ บ่แม่นอ่องหลองค่ะพี่โม ไอ้อ่องหลองน่ะ นิดาปล่อยน้อง ปล่อยน้องได้เกือบปีแล้วค่ะ ป่านนี้น่าจะคลอดลูกให้เพิ่นแล้วนะ ก็คึดฮอดน้องอยู่ อ่องหลองเป็นควาย เป็นควายโตแรกที่นิดาซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาตั้งแต่น้องได้ 2 ปีกว่าเนาะ <laughs> ถามหาแล้วคิดฮอดแล้วได๋ เป็นควายตัวที่แบบค้ำคูณบักคักเลยค่ะ เป็นควายตัวแรกที่เริ่มเลี้ยงควายเลย เพราะว่าปกติตอนแรกเลี้ยงงัวนะพุ้นน่ะ ท่านอนนี่คือท่านอนที่สำบายของเขานะคะเนี่ย อ่องหลองนิดาซื้อมา 23,000 เนาะ ตอนนั้นเนาะ ถ้าจำได้ ตั้งแต่เริ่มสร้างเพจใหม่ๆ แต่เริ่มกลับมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใหม่ๆ น่ะ ไปถ่ายคลิปเพิ่น ไปถ่ายคลิปพ้อเขาเจ้า ก็เลยซื้อกลับมานำ <laughs> เว้าถืกกัน ก็เลยซื้อกลับมานำ ตอนนั้นน่ะ เลี้ยงบ่ใหญ่จ้อยที่เอามาน่ะ จูงมา แต่ตอนนี้มาอยู่นำได้ปีกว่าเกือบ 2 ปีอะเนาะ พี่มอเนาะ เกือบ 2 ปี คำ แม่คำ ตัวนี้แม่คำค่ะ บ่แม่นอ่องหลอง <laughs> พี่โฟตาซังบักคักเด้นี่ แล้วบ่ทันทำเพจแล้วหรือ เฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้งานหลายก็เลยบ่ค่อยได้แบบเข้ามา ก็เฮ็ดอยู่ <laughs> บัดตานี้ บอกมาแล้วก็คิดฮอดน้องเนาะ เป็นควายตัวแรกที่แบบขี่ควายเป็นเลยอะ เนาะ ถ้าเห็นก็จะแบบว่านิดาเริ่มขี่ควายเป็น เพราะน้องอองลองเนาะ สิเป็นแบบโตสั่นๆ อ้วนๆ เนาะ <laughs> เนาะพี่เนาะ เออ บอกว่าแล้วก็คิดฮอดน้องเนาะ แล้วก็นิดาผสมพ่อเก้าเจริญไป ติดท้องให้เพิ่น ท้องประมาณ 4 เดือนนี่แหละ เกือบ 4 เดือน ซาวติดท้อง ก็ได้แบ่งขาย เออ ได้ขายออกไปเนาะ ตอนนั้นเลี้ยงบ่ไหวค่ะ ก็มีงัวนำ แล้วก็น่าจะลำบากนำแหละ ตอนนั้นน่ะ เทิงขายเทิงไห้ <laughs> เนาะ เทิงขายเทิงไห้ ตอนเป็นควายตัวแรกที่แบบคิดว่าจะบ่ขาย สิบ่ซื้อควายเลย สิบ่เลี้ยงเลยแหละ ตอนที่ขายออกแรกๆ อะ แต่ว่าพอแต่ขายปุ๊บเนาะพี่เนาะ พอแต่ขายปุ๊บ พี่เขาเจ้าก็ส่งแบบก็คุยกันอะ ก็ได้มีโอกาสคุยกัน พี่เขาเจ้าก็ส่งอัปเดตน้องมาให้เบิ่งเนาะ ว่า เออ เนี่ย มีคนมาให้ราคาส่ำนี้ส่ำนี้แล้วเด้อ อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ พี่โฟ เฮ็ดงานอิหยังบัดนี้ เลี้ยงวัว ปลูกต้นไม้ ตอนนี้ สัญญาณเน็ตไม่ดีครับ แม่นค่ะ อาจจะสัญญาณเน็ตบ่ดีแหละ คิดฮอดเด้อ คิดฮอดทุกคนเลยน่ะ เลี้ยงวัวคือเก่าค่ะ อยู่สวนคือเก่า เฮ็ดงานบ่ได้ค่ะ นิดาบ่ขยันปานใด <laughs> พู้นน่ะ บรรยากาศนะ เลี้ยงวัวคือเก่า บ่เอาเข้าคอก จุดยากันยุง นี่ตอนอันงัวน่ะเอาเข้าคอกอยู่ค่ะ ก็จะมีอรุณน่ะจะบ่อยากเข้าคอกนำแม่นี่ นิดาจะผูกแม่ไว้ข้างนอก อรุณก็จะไปอยู่บ้านพู้นละ อาจจะมีมื้อนี้เอาพี่โฟนอนนำ นอนข้างเถียง <laughs> ไปดูทีวีหรือ พี่โฟแม่นบ่ค่ะ บักน้องโฟ เขา เมื่อกี้อรุณเข้าครัวค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้นิดาแล้ว <laughs> เฮือนนิดาบ่มีทีวีเด้ อยู่ในสวน อยู่ในป่า บ่มีโทรทัศน์เบิ่งใด บ่ได้เบิ่งทีวีเป็น 6 ปีแล้วค่ะ ดึกปานใดก็กินเด้เนี่ย เอาส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจะย่างไปเถียงแล้ว ขอบคุณนะคะ นี่ขอบคุณมากๆ เลยที่ติดตามมาตั้งแต่นิดาเฮ็ดเพจใหม่ๆ ตั้งแต่คนติดตามจักพัน บ่ฮอดพันจ้อยเนาะ <laughs> นิดาจำได้อยู่ เคยเห็นคลิป บ่เห็นเปิดการ์ตูนให้ควายน้อยเบิ่ง <laughs> นิดาเปิดในมือถือ เปิดในมือถือให้น้องเบิ่ง คุ้นคนบักคักนั่นน่ะนะ พี่ฟูน่ะ ยามนอนก็แบบไปนอนนำเฮา คันนิดาเอาไปผูกข้างๆ เถียงน่ะ คือมักบักคักเลยค่ะ อาจจะมานอนใต้เถียงนั่นแหละ เถียงนาน้อย ต้องมาถ่ายทอดสดบ่อยๆ นะครับ คิดถึงเขาเหรอ <laughs> ถ้ามีเวลา ถ้ามีเวลากะเดี๋ยวสิมาหาทุกมื้อ แต่ช่วงนี้น่าจะเริ่มมีเวลาแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลูก จะเกือบทุกปีนิดาจะปลูกต้นไม้นะ ช่วงนี้ก็คือหมกมุ่นอยู่แต่ในสวนนี่แหละ บ่ไปไสดอก <laughs> แฟนเพจคิดถึงครับผม คิดฮอดคือกันครับ มืดแล้วได๋เนี่ย เดี๋ยวมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวกินกัน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เขาบักยาวเด้เนี่ย <laughs> นี่ ตัวนี้ก็สิขายหลายรอบแล้วเด้อเนี่ย <laughs> แต่ว่าตัวนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปเนาะ เว้าเรื่องงัวตัวนี้ให้ฟัง งัวตัวนี้ แม่จูงมาตั้งแต่ จูงนะคะ บ่ได้ใส่รถเด้ งัวตัวนี้ ทุกตัวนี่มีสตอรี่เบิดนะคะนี่ <laughs> ตัวที่ยืนคอก <laughs> ตัวนี้ยืนคอก ตัวนี้นี่แม่จูงมาแต่โคกไปซื้อเพิ่น ตอนแรกว่าจะไปซื้องัวบราห์มันเพิ่น งัวแฝดน่ะ งัวเพิ่นออกลูกแฝดเนาะ นิดาก็ไปถ่ายคลิปนี่ล่ะ ช่วงที่เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ นะ <laughs> ช่วงดังใหม่ๆ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ให้ฟัง งัวตัวนี้ แม่จูงมาตั้งแต่ จูงนะคะ บ่ได้ใส่รถเด้ งัวตัวนี้ ทุกตัวนี่มีสตอรี่เบิดนะคะนี่ <laughs> ตัวที่ยืนคอก ตัวนี้ยืนคอก ตัวนี้นี่แม่จูงมาแต่โคกไปซื้อเพิ่น ตอนแรกว่าจะไปซื้องัวบราห์มันเพิ่น งัวแฝดน่ะ งัวเพิ่นออกลูกแฝดเนาะ นิดาก็ไปถ่ายคลิปนี่ล่ะ ช่วงที่เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ นะ <laughs> ช่วงดังใหม่ๆ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งดูๆ เนาะ <laughs> ระวังเขาน้องด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณนะครับ จูงงัวมาเนาะ บัดตานี้ จูงมาปุ๊บ เป็นสัดปั๊บเลยเด้อค่ะเนี่ย ตัวนี้ซื้อมานี่ 26,000 ตั้งแต่หย่านม เอ้ย ถึงบ่วะ ถึงเกือบประมาณ 20,000 นิดๆ นะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นช่วงราคางัวลงเด้ แต่ว่ามันเป็นงัวน้อย ซื้องัวแบบหย่านมมาแบบเพิ่นบ่เอาอะค่ะ เพิ่นว่ามันบ่สีแดง <laughs> ตอนช่วงที่เพิ่นแบบฮิตงัวแดงกันน่ะเนาะ งัวแดงมีราคานะคะ แบบสีไม่แดงไม่มีแรงเดิน อิหยังประมาณนี้เนาะ บัดตานี้แม่ก็เลยซื้อมา จูงมา จูงมาฮอดคอกปุ๊บน่ะ เป็นสัดเลย เป็นสัดปุ๊บแม่ก็ผสม ผสม ผสมแล้วก็ติดท้องเลยค่ะ ผสมเทื่อเดียว งัวแม่เนี่ยติด ผสมเทื่อเดียว บัดตานี้ ก็เลยเอามาไว้คอกนิดา เนี่ย เอามาไว้คอกนี่ นิดามีคอกงัวสามคอก <laughs> ก็เลยเอามาไว้คอกนี่ บัดตานี้สิขายหลายรอบแล้วค่ะนี่ แบบช่วงแบบบ่มีเงินอิหยังซี้เนาะ ช่วงแบบลำบากจั่งซี้ ก็จะขายเนี่ย แม่เนี่ยสิขายออกหลายรอบแล้ว ให้ลูกมาจักโตแล้ววะ เดี๋ยวคิดก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สามโตค่ะ เนี่ยมาอยู่นำนิดาน่ะ เนี่ยจูงมาคอก จูงมาอยู่คอกเนี่ยค่ะ ให้ผลผลิตนิดาสามโต เป็นตัวแม่เบิดเลยได้ค่ะ เป็นตัวแม่หมดเลย กะถ้าคิดเนาะ สมมุติคิดเล่นๆ เนาะ คิดเล่นๆ ต้นทุนประมาณ 26,000 ขายลูกเขาตอนรอบแรกน่ะ ก็ 30,000 ก็คืนทุนแล้วค่ะ รอบแรกน่ะคืนทุนแล้ว บัดทีนี้รอบสองก็จะขายเทิงแม่เทิงลูกอีกบัดนี้ <laughs> ค่ะ จะขายเทิงแม่เทิงลูก แต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุเนาะ มีเหตุแล้วก็มีเหตุจำเป็นแบบบ่ได้ขาย ก็เลยได้อยู่นำกัน เสร็จปุ๊บ ลูกเขาที่เป็นลัมปีอะค่ะ สิแบบสิรอดแหล่บ่รอดแหล่ ถ้าย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ เนาะ เนี่ย ที่เป็นลัมปีแบบหายใจบ่ออกอะ ที่น้องฟึดจมูกกันเลือดเต็มหน้านิดาน่ะ รอบนั้นน่ะ <laughs> ที่เริ่มรู้จักวิธีการรักษาลัมปีก็คือลูกของแม่นี่แหละค่ะ รักษาเป็นเกือบ 3-4 เดือนอะ นอนแบบหายใจแบบหายใจ ก็คือสิไปแล้ว อิหยังประมาณนี้แหละ นิดาก็รักษามาจนหาย เออ รักษามาจนหาย เสร็จปุ๊บ หายแล้วก็ได้ขาย น่าจะประมาณ 20,000 หรือ 25,000 นี่แหละ จำบ่ได้ เคยดู ใช่ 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 <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากนะครับ นิดาจำได้ว่าติดตามตั้งแต่โดนๆ อะ พี่อะ เออ แม่นค่ะ โตนั้นนี่เป็นครูเลยเด้ โตนั้นน่ะ เป็นครูนิดาเลยเด้ค่ะ เป็นแบบตอนที่น้องแบบหายใจบ่ออกนี่ เทิงไห้ เทิงป้อนยา เทิงแบบ เทิงกรอกยา เออ ก็ค่อยๆ เรียนรู้มา จนรักษาหาย ก็อยากแชร์ให้พี่น้อง <laughs> อรุณไปบ้าน เออ อยากแชร์ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ทุกมื้อนี้ก็ยังมีคนถามนะคะว่า ดารินน่ะเป็นจั่งใด แล้วก็มีคนถามว่าทุกมื้อนี้ก็ยังมีงัวที่เป็นลัมปีสกินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แหละค่ะ ที่เริ่มที่เป็นน่ะ ที่เป็นหนักๆ เมื่อก่อนก็มีโทรมา ว่างัวท้องงัวหยังที่เป็นลัมปีน่ะก็อันตรายนะคะ เพราะบางเทื่องัวท้องเฮาก็ฉีดยาบ่ได้ อาจจะแบบ อาจจะเกิดอันตรายแท้งได้เนาะ อิหยังประมาณนี้เนาะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง นั่นล่ะค่ะ นิดาก็ใช้วิธีกรอกยานำแหน่ สมุนไพรนำแหน่ จนตุ่มแตกอะ จนตุ่มแตก จนแบบรักษาแผลแบบเต็มโต ตอนที่เป็นน่ะคือแบบชักกระตุกตาค้าง <laughs> ก็ได้เป็นครูเฮาอีกโตหนึ่ง แต่ก็ได้ขายไป ก็ถือว่าแม่นี่นี่คืนทุนให้เฮาแล้ว แล้วก็ให้กำไรเฮาแล้ว เดี๋ยวบัดนี้นิดาก็เลยขายบ่ลง <laughs> เออ ขายบ่ลง แล้วตอนนี้ อย่าสนกัน แล้วตอนนี้ก็ให้ นั่นแหละ ให้น้องอรุณมาโตหนึ่ง ก็เป็นโตแม่อีกได้ค่ะ มันจะมีที่เท่าที่นิดาสัมผัสนี่ งัวตัวใดที่ค้ำคูณให้เฮานี่ เขาก็จะแบบ สิแบบเป็นงัวค้ำคูณน่ะ พี่น้อง นิดาบอกบ่ถูกเนาะ แล้วก็ อิหยังเกาะ เมื่อกี้เว้าฮอดไส <laughs> เออ เป็นงัวที่ค้ำคูณ แล้วก็นิดาก็จะเอายืนคอกไว้ นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่บ่เคยมีปัญหาเลย บ่เคยมีปัญหาเรื่องมดลูกออก มดลูกทะลัก หรือว่าขาถกขาถอน บ่เคยมีปัญหาเรื่องแท้งหรือผสมติดยากแบบนี้เนาะ คือผสมเทื่อเดียวคือติดเลย งัวแม่นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ผสมพ่อใดจะออกไปทางโซนพ่อเขาอะ เขาจะบ่ค่อยแบบได้ซาโลเลเด้ค่ะ ถ้าเฮาผสมบราห์มันจั่งซี้ นิดาผสม KF อะ KF31 ก็ออก KF เลย บ้านอ้ายเอาปลวกต้นไม้มาผสมน้ำข้าว น้ำซาวข้าวเนาะ เออ นิดาก็เคย น้ำซาวข้าวทา งัวหายทุกโต แม่น แม่นค่ะ อันนั้นก็ลองเฮ็ดคือกัน ลองเฮ็ดกับน้องดารินน่ะก็เฮ็ด เฮ็ดเบิดทุกวิถีทาง <laughs> เฮ็ดเบิดทุกทาง เพราะว่าตอนนั้นก็คือ เป็นใดเป็นกันแล้ว เพราะว่าน้องสิบ่รอดแล้วอะนะ แต่นิดาก็เคยงัวตายนำโตหนึ่ง <laughs> นำโตหนึ่งอยู่ แต่ว่าตายแบบบ่รู้สาเหตุ อันนี้ก็เป็นความผิดพลาด แล้วก็น่าจะเฮ็ดให้เฮาแบบเป็นบทเรียนเฮาได้เนาะ เฮาก็จะได้แบบดูแลเบิ่งดีๆ คนแบบกว่าเฮาจะเลี้ยงงัวได้ มันก็ต้องมีปัจจัยหลายๆ อย่างเนาะ เนี่ย อยู่ในนี้ก็มีโตที่เป็นลัมปีเด้ค่ะ แต่ว่านิดารักษาทัน นิดารักษาทันโตหนึ่ง แต่ว่าโตนี้นิดาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็มันก็มีแผลอยู่ แต่ว่าแผลบ่หลาย มันมืดเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยามมื้อเช้าน่ะจะถ่ายให้เบิ่ง มีแผลอยู่แค่ตรงขา เพราะว่ารักษาทัน แล้วก็เป็นขึ้นมาสองรอบพร้อมค่ะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บงัวก็สำคัญเนาะ สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่ว่าควายนี่บ่ทันได้เคยสัมผัสที่แบบเขาเป็นโรคค่ะ <laughs> มื้อนี้บ่เอาออกคอกเด้อ มื้อนี้นิดาคาแบบล้อมรั้วแปลงปล่อยให้น้องแล้วบ่เอาออกคอก ก็เลยน่าจะงอแงอยู่จักหน่อยนะคืนเนี่ย <laughs> บดต้นกล้วยให้กินก็บ่อิ่มพุ้นน่ะ แต่มื้ออื่นจั่งกิน เนาะ ได้ติดไฟไล่ยุงบ่ ติดค่ะ แต่ว่าตอนนี้หลอดไฟขาดนะพี่มด <laughs> มันเปิด มันมองบ่เห็นเนาะ หลอดไฟขาดสองหลอด นิดาก็เลยบ่ทันได้ใส่ใหม่ <laughs> ติดที่เป็นไฟเหลืองๆ อะ ก็มี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้แหละที่ฉีด อันนี้ก็ได้ผล เนี่ยนะ ตัวน้อยๆ นะคะ ที่เป็นลัมปีน่ะ แต่ว่ารักษาทัน ถ้าเฮารักษาทัน ก็จะบ่เป็นอันตรายปานใด โตนั้นน่ะขึ้นเร็วค่ะ น้องดารินน่ะขึ้นเร็ว พอถ้าเห็นสองมื้อ มื้อที่สามก็คือตุ่มแบบขึ้นเต็มโตเลย เดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายอัปเดตให้เบิ่ง <laughs> ตอนนี้เริ่มอยากเป็นสัดแล้วแหละ อยากผสมแล้ว นี่ผสมเกือบเบิดทุกตัวแล้วเด้อค่ะนี่ อาจจะมีแม่พันธุ์ที่ยืนคอก ยุงกัดน้องแล้ว แม่นค่ะ สาเหตุของลัมปีก็ยุงลิ้นเหลือบไหล เขาเอิ้นบ่ เขาเอิ้นลิ้นบ่ ลิ้นตัวน้อยๆ น่ะ นั่นแหละ แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนตัวแมงวันตัวใหญ่ๆ อะ ที่เป็นพาหะนำโรคลัมปีอะ แล้วเขาจะมีไข้ขึ้นนำ เช็ดโตปานเด็กน้อยเด้ <laughs> แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งมาหากันใหม่เนาะ <laughs> อันนี้ นี่ พี่คนใดที่แบบ <laughs> สูนเขาน้อง อันนี้นิดาก็สูนเขาเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวมานี่ดูโก้ โก้ โก้ มานี่ดู เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง แล้วก็มีพี่น้องที่แบบอยากได้ครีมสูนเขาอะ แต่ว่าตอนนี้นิดาบ่มีของ แต่ตัวนี้อะจี้ ตัวนี้จี้เอา ตัวนั้น ตัวนี้สูน ตัวนี้จี้ ตัวนี้บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโล้นธรรมชาติ นิดาจี้ นิดาสูนเขางัวไปก็หลายโตเติบ <laughs> ฝีมือ พุ่นน่ะ ฝีมือเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวเบิ่งดู เบิ่งดู มันขึ้นบ่ เบิ่งดู มานี่ มานี่เร็วๆ เนี่ยค่ะ ข้อดีก็มี ข้อเสียก็มีเนาะ ทุกอย่างมันก็มีดีมีเสีย แถวบ้านก็ตาย พอลำปี อ้ายไปผ่ากับเพิ่น อ้ายไปฝังบ่ อ้ายไปผ่า มันเป็นจุดเลือดแดงๆ เยอะเลย แม่นค่ะ มันเป็นโรคที่ ตอนที่เป็นใหม่ๆ ตอนที่บ่มีวัคซีนน่ะ น่ากลัวบักคักเด้ นำคอกข้างๆ น่ะ เป็นเบิดทุกคอกเลย เป็นเบิดทุกคอกเลย นิดาได้แบบ นิดาได้ไปกรอกยาแบบบางเทื่อเฮาต้องเป็นน่ะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันรักษาบ่ทัน มันก็เกิดความ มันบ่โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คุ้มอะ มันบ่คุ้ม มันบ่คุ้มเสีย เพราะว่างัวตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งอย่างต่ำก็หมื่นสองหมื่นจั่งซี้แหม มันก็บ่คุ้มเนาะ เฮาต้องเรียนรู้ ค่อยๆ เรียนรู้ไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลย คึดฮอด คึดฮอดสู่คนเลย <laughs> น่าจะเป็นในรอบเกือบปีพุ้นล่ะที่มาไลฟ์ในเพจ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่หลักสิบ <laughs> น่าจะติดตามมาตั้งแต่ยูทูบหลักสิบจนยูทูบหลักหมื่น <laughs> คึดฮอดเนาะ เออ เท่านี้นะคะ มาบ่อยๆ นะคะผม <laughs> โอเคครับ ดูแลสุขภาพกันนะ นี่มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว แต่ย่างไปเฮ็ดกับข้าวกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ